สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชี้ช่องรวยค่ะไปกับอาจารย์ลมเหนือหมอดูผู้คลาสสิกค่ะเป็นประจำทุกวันเลยนะคะเอ่อเวลาเอ่อวันพุธนะคะเวลาดีๆแบบนี้ค่ะบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงค่ะรายการเราเป็นรายการสดนะคะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถโทรเข้ามาเช็คดวงกับอาจารย์ลมเหนือของเราได้เลยค่ะวันนี้ขอต้อนรับอาจารย์ลมเหนือก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้อมสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะโอ้โห เวลาดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านเรียกร้องกันมาเยอะเลยนะคะว่าอยากให้เช็คดวงกับอาจารย์แบบสดๆนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะเปิดรับสายจากคุณผู้ชมทางบ้านกันนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรมาได้ที่เบอร์
ครับ ครับ ครับ
ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเปิดรับนะคะโทรมาเช็คดวงกับอาจารย์ลมเหนือหมอดูผู้คลาสสิกได้แบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยมีแบบว่าต่อคิวกันเยอะมากเลย
ครับใช่ครับเป็นการต่อคิวเยอะมากเลย
ค่ะ
คนหวังจะได้รู้ในเรื่องราวที่ถูกต้องแล้วก็นำไปใช้ครับ
<laughs> ค่ะศาสตร์ของอาจารย์นี่เป็นยังไงนะคะ
เป็นเรื่องของฌานสมาธิครับ
ค่ะฌานสมาธินี่สำหรับเอออย่างอย่างคุณผู้ชมทางบ้านหรือป้อมเองเนี่ยที่เออนั่งสมาธิสวดมนต์อย่างเงี้ยสามารถเข้าไปถึงญาณนี้ได้ไหมคะ
สามารถจะเข้าถึงญาณนี้ได้นะครับ โดยการที่ว่าเราตั้งใจที่จะฝึกสมาธิให้รู้ในความเป็นจริงของปัจจุบันครับ
ค่ะ
ในในการทำงานหรือหรือการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอย่างนี้ ถ้าเกิดเรามีสติอยู่ตลอดเวลาเราก็สามารถจะเข้าสู่ฌานนี้ได้
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าหลายๆอย่างรวมกัน
แต่ ครับ ใช่ครับ
อ่านอกจากฌานสมาธิมีคนเรามีสมาธิแล้วต้องมีสติด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะวันนี้อาจารย์มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านคะ
ครับ วันนี้ก็จะมีเป็นหลวงปู่ทวด
ค่ะ
ครับแล้วก็
มีนี่ด้วยนะคะ
จะมีแจกผ้ายันนะครับ
อ่ะก่อนอื่นคือถ้าคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ หลวงปู่ทวดแล้วก็พยัญนะคะ
ครับ
ก็คือถ้าใครเอ่อเช่า
โทรเข้ามาดูดวง
โทรเข้ามาดูดวงเราเราแจกผ้ายันก่อนเลย
ครับ ใช่ครับ แจกผ้ายันก่อนเลยครับเป็นผ้ายันธงชัยพัดโบกเรียกคน
ผ้ายันนี้คือยังไงคะ ค่ะ
เป็น ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านจะบอกว่าเป็น ยันกฐินหลังชนฝานะครับ แต่อันนี้จะไม่ได้เอาไว้แขวน
ค่ะ
ให้ให้เอาไว้ติดผนังบ้าน จะค้าขายร่ำรวยครับ
อืมค่ะ
มีเงินเยอะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนะมีสองสีนะคะไว้แจกคุณผู้ชมทางบ้านที่โทรเข้ามาเช็คดวงกับอาจารย์ลมเหนือค่ะ
มีสองสีครับใช่มีสองสี ได้
และตอนนี้นะคะมีสายเข้ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
มัชฌิมาค่ะ
ค่ะชื่อเอาขอเป็นชื่อเล่นดีไหมคะ
โทรมาจากไหนครับ
แตงค่ะ
คุณมัชฌิมา
คุณอะไรนะคะ
แตงไทยค่ะ
คุณแตงไทยโทรมาจากที่ไหนคะ
คุณ คุณแตงไทยโทรมาจากไหนครับ
ปทุมธานีค่ะ
ครับ คุณต้องการทราบเรื่องอะไรครับ
เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องบ้านค่ะ
เรื่อง
เรื่องบ้านค่ะ
เรื่องบ้าน
อ๋อ เรื่องบ้าน
บ้านเอ่ย
บ้านคุณอยู่เลขที่อะไรครับ
เอ่อเจ็ดสิบเจ็ดทับหกสิบหกค่ะ
อ๋อ เป็น เป็นบ้านที่วุ่นวายเล็กน้อยครับ บ้านอยู่ไม่ห่างทางแยกนะครับ
ใช่ค่ะ
มีเสาไฟอยู่ใกล้นะครับ
ค่ะ
อ่า คราวนี้แล้วคุณจะถามเรื่องบ้านว่ายังไง
เอ่อ พอดีมันใช่ค่ะมันวุ่นวายเล็กน้อยแล้วก็
วุ่นวาย
มีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงน้ำอะไรครับ
น้ำน้ำรั่วน้ำอะไร
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ อันนี้ เอ่อ ผมจะแนะนำให้คุณเก็บรองเท้าหน้าบ้านก่อนนะครับ ให้เรียงให้สวยๆก่อนนะครับ
รองเท้าระเกะระกะมากเลยค่ะ
ครับ
ทำไมคะ ตอนนี้รองเท้าเรียงระเกะระกะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ ถ้า ถ้าวางอย่างนี้แล้วคุณจะปวดหัวเข่าข้อเท้านะครับ
ค่ะ
อืม เรื่อง เรื่องน้ำนี้ มันเป็นน้ำฝนหรือน้ำอะไรครับ
น้ำประปาค่ะ
แล้วมันรั่วเหรอ
น่าจะมีรั่วอยู่เอ่อใต้ตรงใต้ดิน
อ๋อ ผมผมดูแล้วคุณจะใช้ปั๊มน้ำแบบแรงดันไม่ เอ่อ แรงดันไม่คงที่อะครับ
ใช่ค่ะน่าจะ
ครับ
จะปั๊มมีปัญหา
คุณคุณต้องเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ ไปใช้แบบแรงดันคงที่ครับ
อืม อืม ค่ะ
เพราะเดี๋ยวดันแรง เดี๋ยวดันค่อย จะทำให้ท่อที่ต่อไว้เนี่ยมันจะขาดลง มันจะหลุดออกมาง่ายครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อาจารย์นี่ตาเห็น
ครับ
หรือเป็นช่างประปาคะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็คือโหเรียกได้ว่าตามช่างได้เลย
ครับ
นะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนปั๊มน้ำใช่ไหมคะเปลี่ยนปั๊มน้ำก็จะทำให้ปัญหานี้หมดไปนะคะคุณแตงไทย
ใช่ครับ ใช่ปัญหานี้จะหมดไปเลยครับ เพราะว่าแรงดันน้ำไม่คงที่มันจะทำให้เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวแรง เดี๋ยวค่อย ครับอืม
ค่ะ
ครับ
สอบถามเรื่องอะไรอีกไหมคะ คุณแตงไทย
เออแล้วเอออาจารย์ดูดวงแบบเป็นดวงเกี่ยวกับคนด้วยไหมคะ
ถามได้ค่ะ ถามได้ค่ะ ความรักโชคลาภ
ถามได้ครับ
แล้วก็เอ่อการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พื้นๆนะคะ ถามได้ค่ะ
เอาแบบก็เอาทั่วไปอะค่ะว่าเหมือน
อ๋อ
เอาขอแคบๆได้ไหม
ช่วงนี้จะมีเรื่อง
เอาขอขอวันเดือนปีคุณก่อน
คะขอแคบ
เอ่อยี่สิบสามมกราสองห้าสามหนึ่งค่ะ
วันอะไรครับ
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ ช่วงนี้แค่วุ่นวายคิดถึงคนนะครับ
ค่ะ
คิดถึงแล้วเขาก็ไม่ได้มาอะไรเงี้ย
ๆ <laughs> คิดถึงคนนี้ผู้หญิงผู้ชายคะ
ก็ ก็เป็นเพื่อนเขาครับ
เพื่อนหรือแฟนคะ
ใช่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนครับ
เพื่อนนะ
เพื่อน
ยังไม่มีแฟนค่ะ
<laughs> นะโสดอยู่นะคะ
<laughs> เป็นเพื่อนเขาคิดถึงแล้วเขาก็ไม่มา ก็เลยทำให้ทุกข์ใจเล็กๆ แต่ก็เป็นคนที่ปล่อยวางลงได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาในการดำเนินชีวิตครับ ตรงนี้ ครับ
ค่ะ
อืม ส่วนเรื่องอื่นๆก็พอคุณเก็บรองเท้าแล้วก็ทำบ้านให้สะอาดแค่นี้ชีวิตคุณจะเพอร์เฟกต์กว่านี้นะครับ คราวนี้คุณคิดว่าคุณคิดว่าจะไปทำบุญแล้วคุณก็ไม่ได้ไปขอให้คุณไปซะ
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะ ไปซะพอไปแล้วจะเกิดความสุขมากกว่านี้นะครับ
คิดมาหลายทีแล้วค่ะ ค่ะ
คุณตุ้ยนุ้ยด้วยนี่ครับ
<laughs> ใช่ค่ะเจอแล้วค่ะบวมตุ้ยนุ้ยเลยค่ะ
<laughs>
เป็นเพราะดื่มน้ำเยอะนะครับ
บวมน้ำค่ะ
ใช่บวมน้ำครับ
อาจารย์เหมือนเห็นเลย
อาจารย์มองไปเห็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับครับ
แล้วถ้าเผื่อน้องที่โทรเข้ามาน้องแตงไทยนี่เขาผอมเพรียวขึ้นมาอย่างนี้ทำไงล่ะคะ
ฟังเสียงก็
ฟังเสียงอ๋อ
ครับเสียง
อาจารย์ ฟังเสียง
เสียงแบบเหมือนคนที่เก็บลมในตัวไว้เยอะ
เสียงไม่หอมเลยค่ะ
อ๋อ
เออ
อ่ะคุณแตงไทยอยากทราบเรื่องอะไรอีกคะ
เออเอาเป็นเรื่องโชคลาภก็ได้ค่ะ
ความความรักจะถามว่าอะไรครับ
โชคลาภใช่ไหมคะ
เออโชคลาภ
อ๋อโชคลาภจะถามอะไรครับ
โชคลาภค่ะ
ว่าจะมีโชคลาภอะไร
อ่าวันนี้เลยวันนี้เลยอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
โอเค มีครับมีมีโชคลาภนะครับแต่คุณห้ามนอนน้ำลายไหลนะครับคุณคุณนอนน้ำลายไหลโชคลาภจะหดหายครับ
อ๋ออันนี้คือหมายถึงนอนจริงๆใช่ไหมคะหมายถึงตอนนอน
นอนจริงๆครับนอนแล้วคุณก็น้ำลายไหลทุกวันนะครับทุกคืน
ห้าม ห้ามนอนน้ำลายไหลไม่ไหลค่ะ
อ๋อไม่ไหลโอเคครับถ้าไม่น้ำลายไหลเราจะมีโชคลาภตลอดนะครับ
<laughs> เพราะโชคลาภมันไหลไปกับน้ำลายเหรอคะอาจารย์อืม
ใช่ครับใช่ครับ ต้องระวังข้อนี้
ค่ะ ต้องระวังการนอนนะคะถ้านอนตะแคงปุ๊บนี่
ใช่ครับ
<sucks teeth> ขึ้นมาเลยนะ
ใช่ครับ
<chuckles>
อ๋อค่ะ
<laughs>
ค่ะ
จะเมื่อยหัวเข่าข้อเท้าด้วยนะ
มีมีปวดหัวเข่านะคะ
อืม
ใช่ครับ
ปวดข้อเข่าใช่ค่ะ
เพราะแบกน้ำหนักนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
โอเคนะครับเรื่องโชคลาภก็คือให้เอาภัตตาหารไปถวายพระเพลครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีโชคอยู่เสมอๆเลยทำอยู่เรื่อยๆก็จะมีเรื่อยๆครับ
อาหารอะไรก็ได้เหรอคะอืม
อะไรก็ได้ครับที่เป็นอาหาร
ค่ะ
ไม่ใช่เอาอาหารปลาไปถวายพระไม่ได้นะครับ
<chuckles>
ค่ะอาจารย์
ครับอืม
ค่ะ สอบถามเรื่องอะไรอีกไหมคะคุณแตงไทย
อืมไม่มีแล้วค่ะ
อ่าความรักไม่ถามเนาะความรักเราไม่ถามเนาะ
โอเค
ก็มีมีอาจารย์คะพอมีเรื่องกับทางบ้านเรื่องเกี่ยวกับขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะได้ไหมคะ
ความ
ขอเสียงดังนิดนึงนะคะ
อ๋อ
มีเรื่องกับทางบ้านนะคะเกี่ยวกับเรื่องขายบ้านขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
พอดีมี ใช่ค่ะมีขัดแย้งกันนิดหน่อยก็เลยอยากทราบว่า
อ๋อ
เราจะได้คืนอะไรอย่างเงี้ย
เอาต้องเขาต้องร่วมมือกันก่อนเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้ผู้นำของคนที่จะขายอ่ะน่าจะมีอยู่สักประมาณสองสามคนเนาะที่เป็นเจ้าของรวมกันอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ให้เอ่อต้องให้เข้าไปทำบุญคนใดคนหนึ่งก่อนแล้วก็ให้ปลูกต้นมะพร้าวในที่ที่จะขายอะครับแล้วเขาถึงจะรวมตัวกันได้ครับ ครับ
ก็ตอนนี้รวมกันไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ต่างคนต่างคุยครับ
ขัดกันมาก
อืม
รวมกันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวกันเลยค่ะตอนนี้ยังเข้ากันไม่ได้ทุกคนเลย
ก็ คงคงอยากแต่ละที่คนแต่ละคนคงอยากจะได้ไม่เท่ากันนะครับ เพราะคิดว่า
อ่า
อยู่ในนั้นมากกว่ากันน้อยกว่ากันอะไรเงี้ย แล้วก็ดูแลผู้ใหญ่มามากกว่าอย่างนี้ครับ
อ่า
ก็อยากได้มากกว่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ก็เดี๋ยวถ้ารายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวโทรถามเช็คดวงกับอาจารย์ได้หลัง
ได้
ใช่
ไมค์นะคะได้ที่เบอร์
ครับ
ค่ะ
เอ่อ ศูนย์แปดสอง นะคะ เก้าห้าเก้า เจ็ดแปดหกหก นะคะ สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่สนใจอยากเช็คดวงกับอาจารย์ตอนนี้ก็เช็คทางโทรศัพท์เป็นออนไลน์ได้
ครับ
นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดสอง นะคะ เก้าห้าเก้า เจ็ดแปดหกหก นะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้อ่ะคุณแตงไทยขอบคุณนะคะ
ครับ โชคดีครับ คุณแตงไทย
ค่ะสวัสดีค่ะอืม
สวัสดีครับ
เพราะว่าดูดูดวงแบบสดๆแบบเนี้ยทางรายการก็จะดูได้แบบคร่าวๆอะนะคะถ้าถ้าเผื่ออยากเช็คดวงลึกๆนะคะ
ครับ ครับ รายละเอียดก็จะต้องเอ่อบอกไปตามเบอร์โทร
รายละเอียด
ติดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรครับ
ค่ะเนี่ยเลยค่ะ
ศูนย์แปดสอง เก้าห้าเก้า เจ็ดแปดหกหก ครับ
ได้เลยนะคะ แล้วก็ก็จะมีแอดมินรับเอ่อนัดดูดวง
ครับ ครับใช่ใช่ครับ
ให้กับอาจารย์นะคะ ว่าคิววันไหนเวลาไหนนะคะอ่ะมีอีกหนึ่งสายค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณ
สวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
มดค่ะ
มด
มด
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะคุณมด
มด
คุณจะถามอะไรครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อยากถามเรื่องงานค่ะเรื่องงานเงินค่ะ
เรื่องงานจะถามว่า
ค่ะงานที่ตั้งใจว่าจะทำใหม่เนี่ยคือจะประสบความสำเร็จไหมจะค้าขายดีไหมค่ะพอดีอยู่ในช่วงเปลี่ยนงานค่ะ
อ๋อ คุณอยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
อ่าบ้านที่อยู่ตอนนี้จะเป็นบ้านเช่าค่ะถ้าบ้านหลังใหม่นี่คือจะย้ายเข้าเดือนหน้าค่ะ
ครับ
เป็น
เลขที่
เป็นหลังปัจจุบันเหรอคะ
ครับ
หลังที่อยู่
หลัง หลัง หลังไหนก็ได้ครับ
ค่ะ เจ็ดหกแปดทับสามสี่สองค่ะ
สามสี่สอง อ๋อ คุณทำงานคุณก็ยกประโยชน์ให้แต่คนอื่นนี่ครับ
เออ <chuckles> ยกประโยชน์ให้แต่คนอื่น
คุณ คุณจะถูกเอาเปรียบอยู่เสมอเลย แล้วงานที่คุณไปใหม่คืองานอะไรครับ
ก็ขายของออนไลน์เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเปลี่ยนชนิดที่ขายค่ะเปลี่ยนสินค้าค่ะ
อ๋อ คุณก็จะขายไปแถมไปอะครับ
อ๋อ
ครับ คุณต้องคุณต้องนึกถึงผลกำไรนะครับ
<chuckles> แล้ว ค่ะ
แต่ก็จะดีกว่างานเก่านะครับ
อืมแล้วถ้ามีงานไหนที่อาจารย์พอจะแนะนำได้ไหมคะเป็นงานอื่นที่เหมาะกับ
ดีดีกว่าเยอะเลย ไม่ครับขายขายของออนไลน์ดีแล้วครับ
อ๋อดีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรือไม่ก็อาจจะไปเอ่อเปิดร้านเสริมสวยอะครับ
อ๋อ ร้านเสริมสวยก็จะดีกว่า
ใช่เป็นเจ้าของนะครับดีครับรวยครับ
ค่ะร้านกาแฟนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับร้านกาแฟก็ได้ ครับ
อ๋อค่ะแล้วถ้าย้ายเข้าไปบ้านหลังใหม่คืองานงานอื่นจะทำได้ไหมคะ
เออบ้านเลขที่อะไรครับ
ห้าเก้าศูนย์ทับสามค่ะ
โอ้บ้านอยู่ไม่ห่างทางแยกนะครับ
อ่าห่างอยู่ค่ะห่าง
สองสามหลังนะครับ
ทางแยก
ครับ ก็บ้านหลังใหม่ทำการค้าทางออนไลน์ได้ดีกว่าครับ
อ๋อค่ะ
ครับอืม ทำการค้าออนไลน์ได้ได้
ค่ะ อ่า
ได้ได้ยอดดีได้เงินเยอะกว่าครับ
ค่ะแล้วถ้าเป็นเรื่องเงินนะคะจะมีเงินก้อนเข้ามาไหมคะ
เอ่อถ้าถ้าเป็นเงินกู้มีครับ
อ๋อมันก็เพราะว่าช่วงนี้การเงินค่อนข้างจะติดขัดหน่อยค่ะ
<laughs>
คุณคุณก็เลยมองหาเงินกู้แล้วครับมีครับ
<chuckles>
จะมีจะมีเงินเข้ามาอยู่
ค่ะ
กู้นอกระบบเหรอคะอาจารย์
ก็กู้ธนาคารครับเขาเขามองมองอยู่
อ๋อ ดูถ้ากู้นอกระบบนี่ดอกจะแพงนิดนึงนะคะ
แต่แต่ยังไม่กล้ายังไม่กล้า
อ่า
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ไม่ไม่มีเรื่องอื่นถามแล้วค่ะอยากทราบแค่นี้
<laughs> ครับ ได้ครับ ครับแล้วก็รอรับแล้วเดี๋ยวบอกเอ่อที่อยู่ด้วยนะครับแล้วก็รอรับ
ค่ะ
ผ้ายันนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณคุณมดค่ะ
โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
อืม
คือเรื่องฌานสมาธิเนี่ยถ้าเกิดใครทำแล้วก็จะรู้รู้ถึงการดำเนินชีวิตโดยไม่หลงทาง
ค่ะ อ่าค่ะ
เดี๋ยวนี้คนหลงทางกันเยอะหลงไปว่าสวดมนต์ขอพรแล้วก็จะได้สิ่งต่างๆแต่อันนี้มันเป็นเรื่องไม่จริง
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับ ใครบางคนเขาจะบอกว่าสวดบทนู้นบทนี้บทนั้นแล้วจะรวยหรือว่ามีบารมีอย่างเงี้ยไม่จริงครับ
มันก็จะเป็นคนละศาสตร์กัน ค่ะ ค่ะอ่ะแล้วควรจะทำยังไงคะถึงจะจะจะจริง
อ๋อจริงก็คือเราต้องมุ่งมั่นทำมาหากินด้วยความขยันขันแข็งแล้วก็มีสติปัญญาในการใช้เงินอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
นะครับก็ก็จะรักษาสิ่งที่เราหามาได้ไว้ได้
ค่ะก็คือเหมือนไม่ใช่ว่าเอ่อ สวดมนต์แล้วไม่ทำมาหากิน
ใช่
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ที่อาจารย์
ใช่
พยายามจะสื่ออ่ะมีอีกหนึ่งสายนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
คุณอ้อนค่ะ
สวัสดีครับคุณอ้ำ
อ้นใช่ไหมคะ
อ้อนค่ะอ้อนค่ะ
อ้อนอ้อนคุณอ้อนโอเคสวัสดีค่ะ
อ้อนอ๋อสวัสดีครับคุณอ้อน อืม
ค่ะ
จะถามอะไรครับ
อ๋อจะถามเรื่องหน้าที่การงานนะคะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบเอ็ดแล้ว
ค่ะ
แล้วจะถามเรื่องงานว่า
อ๋อจะเป็นยังไงบ้างคะหน้าที่การงานคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มีแต่คนใช้เราเยอะครับ
<laughs>
เราเราก็เบื่อแต่ว่าเราก็ยังต้องทำอยู่ ครับ
ค่ะ
ทำทำไปเรื่อยๆครับไม่มีใครไล่เราออกเราก็ทำไปหวังน้ำบ่อหน้าไปอย่างนี้ครับ
อย่างพวก ค่ะและอะไรอย่างพวกบริวารนี่นะคะ
บริวารก็ตามใจเราครับ
อ๋อเหรอคะ
ตามใจเราว่าเออเราบอกเขาให้ไปทำอะไรเขาก็ไปครับ
อ๋อ
เพราะเพราะว่าความผิดอยู่ที่คุณนี่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เออคุณคุณเป็นผู้รองรับความผิดของบริวาร
และ
ครับ
อ๋อค่ะ
คุณคุณรักบริวารเหมือนลูกหลานครับเขาก็รักคุณ
อ๋อเหรอคะ
ครับหวังให้คุณช่วยเหลือนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่า แล้ววันเกิดคุณเกิดวันอะไรครับ
เกิดวันพฤหัสค่ะ
พฤหัส เอ่อบ้านเลขที่ล่ะ
บ้านเลขที่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนใช่ไหมคะ
ครับ
หนึ่งสามสามค่ะ
โอ้คุณ อย่าฆ่ามดเยอะนะครับ
อ๋อมดเหรอคะ
ครับ เออ
โอ้ไม่ให้ฆ่ามดเลยเหรอคะ
ใช่ครับถ้าถ้าคุณฆ่ามดเยอะคุณจะ เรื่องเรื่อง กับบริวารก็จะด้อยไปนิดหนึ่งครับ
โอ้
คุณคุณฆ่ามันด้วยความหมั่นไส้นะครับ
เหรอคะ
ครับ
อ๋อมันมันกัดก็ต้องฆ่าสิคะมันเยอะ
อ๋อ อ๋อครับใช่มันเยอะ
ขึ้นบ้านขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องฆ่าสิคะ
อ๋อใช้วิธีป้องกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ จะช่วงนี้จะเมื่อยบ่าไหล่ต้นคอปวดหลังด้วยนะ
อ๋อค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะปวดหลังมากเลยค่ะ
ครับ ครับให้ให้หาน้ำมันปลามากินนะครับ
ค่ะ
น้ำมันออฟฟิศออยล์ครับ
ค่ะ
ครับเพราะเลือดมันจะหนืดไปนิดนึง
อืมแล้วถ้าเผื่อสมมติไม่ฆ่ามดแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
โอ้จะมีโชคเยอะเลยครับ
อ๋อค่ะ
อ่า มีโชคเยอะคราวนี้ขออนุญาตนิดนึงกระเป๋า เอ่อให้เก็บรวบรวมไว้ที่เดียวกันนะครับกระเป๋าน่าจะมีหลายใบ
อ๋อใช่ค่ะ <chuckles>
อ้าวไปเก็บเอาไปเก็บไว้ที่เดียวกันครับ
<chuckles>
อ๋อกระเป๋าให้เอาไว้ที่เดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็สตางค์เหรียญด้วยนะครับไว้ที่เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
<chuckles>
จะวางไว้ทั่วสตางค์เหรียญ
อ๋อค่ะพูดเหมือนตาเห็นเลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ <laughs>
ขอบคุณครับ
<laughs>
<chuckles> แล้วแล้วอย่างนี้คือหมายความว่าอย่างกระเป๋าไม่เก็บเป็นที่เป็นทางเนี้ยเกี่ยวข้องอะไรกับการใช้ชีวิตดวงอะไรอย่างเงี้ยคะหรือว่าเหรียญ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกันครับ
เกี่ยวยังไงคะ
คือเรื่องเรื่องเหรียญนี่คือเราไม่ศรัทธาเงิน เงินก็จะไม่ศรัทธาเรา
อ๋อเงินเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมเก็บให้เป็นที่เห็นว่ามันไม่มีค่าอะไรอย่างงี้
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ กระเป๋าเหมือนกันเอามาซื้อมาแล้วก็ทิ้งขว้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมันเหมือนไม่มีค่าแล้วไม่รู้จะซื้อมาทำไม
อ๋อ
เอ่อเทวดาเจ้าที่ที่บ้านเขามองแล้วเขาก็จะคิดว่าเออคนนี้คงรวยแล้วล่ะทิ้งทิ้งของ
อ
ทิ้งๆขืว้างๆอย่างนี้ครับ
ม อ๋อก็เลยไม่ประทานโชคลาภให้แล้ว
ใช่ครับก็จะไม่ประทานโชคลาภให้
โอ้อันนี้เป็นศาสตร์ใหม่เลยนะคะ
แต่แต่คนนี้มีโชคลาภอยู่เรื่อยๆนะ
ค่ะ
มีอยู่เรื่อย
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ๆเพราะเพราะเขาเขาทำบุญเรื่อย
<chuckles>
ค่ะ
ใช่
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ ก็ขอให้ทำบุญตามที่เคยทำมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นทางที่ถูกต้องละ
ค่ะแล้วก็เก็บกระเป๋าเก็บเหรียญให้เป็นที่เป็นทาง
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ทุกอย่างจะดีขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ <chuckles>
ถ้าหากกลัวคนรอบข้างจะป่วยไม่มีใครป่วยนะครับมีคุณคนเดียวที่จะป่วย
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เอออยากอยากจะถามที่อยู่ที่อยู่ที่ทุกวันเนี้ย เจ้าที่อยากถามเรื่องเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลขที่อะไรครับ เลขที่อะไรครับ
บ้านเลขที่สิบสี่ทับห้าค่ะ
อ๋อสิบสี่ทับห้าเป็นเจ้าที่ที่รักความสะอาดนะครับ
อ๋อเหรอคะ
คราวนี้คุณวางรองเท้าเอาไว้หน้าบ้านเยอะคุณต้องไปเก็บครับ
อ๋อค่ะ
ครับเจ้าที่ดีครับดีมากมีโชคตลอดครับ
อ๋อค่ะ
ครับขอให้คุณเอาเอาน้ำมาทำความสะอาดพื้นบ้านบ่อยๆครับ
ค่ะ
จะจะรวยกว่านี้อีกเยอะเลย
เหรอคะ
ครับใช่ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อดูแม่นนะเนี่ยทักมาแม่นนะเนี่ย
ครับ
<laughs> ค่ะเป็น
<laughs> ขอบคุณครับ
เป็นศาสตร์ ฌานสมาธินะคะของอาจารย์
ครับ
ลมเหนือหมอดูผู้คลาสสิกถ้าเผื่อคุณอ้อนนะคะอยากดูแบบเอ่อรายละเอียดให้ลึกกว่านี้นะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยสามารถดูดวงแล้วก็สามารถดูฮวงจุ้ยที่บ้านอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะถ้าเผื่อ
ครับ ครับ ดูฮวงจุ้ย ครับใช่ ตั้งชื่อบริษัท
ตั้งชื่อบริษัทแล้วก็มีตั้งศาลพระภูมิ
ครับ ใช่ลายเซ็นออกแบบลายเซ็นครับ
นะคะ ลายเซ็น ค่ะ คือคือคือมีหลายอย่างมากเลยถ้าเผื่อ
บวงสรวงเทวดาเยอะแยะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือ
อ๋อ เหรอคะ
ครับ
ค่ะถ้าคุณออนสนใจก็สามารถโทรเอ่อติดต่อกับอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์
ครับ
ศูนย์แปดสอง นะคะ เก้าห้าเก้า
ค่ะ
เจ็ดแปดหกหก เดี๋ยวจะขึ้นให้ที่จอทีวีนะคะ
ครับ ครับ
จดไว้ได้เลยถ่ายถ่ายไว้ได้เลยนะคะแล้วก็
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สามารถโทรนัดคิวกับแอดมินได้เลย
ครับ
นะคะ
ค่ะค่ะ แล้วจะทำงานเอออยากจะถามอีกเรื่องนึงแล้วจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมเนี่ยคะ
อยู่ที่นี่
เอ่อให้ให้คุณเลือกเลขมาสี่ตัวครับ
เลือกสี่ตัวเหรอคะ
ค่ะ
ครับใช่
เลือกเลือกยังไงคะ
เลขศูนย์ถึงเก้าครับเลือกมาสักสี่ตัว
เลือกสี่ตัวเลขแปดเลขเก้า
ครับ ครับ
เอาเอาสี่ตัวใช่ไหมคะ
ค่ะแปดเก้าแล้วอะไรคะ
ครับ
แล้วก็เจ็ด
ค่ะ
ห้า
ค่ะ แปดเก้าเจ็ดห้าค่ะ
เออนานครับอยู่อีกนานครับนานมากด้วย
เหรอคะ
ครับ
อ๋อ
โอเค
ไม่ไม่ค่ะกลัวเจ้านายไล่ออกค่ะ
อ๋อเจ้านายไม่ไล่ครับ
<laughs> เจ้านายไม่ไล่นะคะ
<laughs>
เขาไม่กล้าไล่เรา
อาจารย์ confirm ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ แต่ทำดีซะขนาดนี้ใครจะกล้าไล่เนาะ
เผื่อ
อ่า
เผื่อทำอะไรไม่ถูกใจไงคะเผื่อขัดใจเป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยเกิดเกิดการไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ ครับที่ผ่านมาไม่เคยมีครับ
อืม
ค่ะไม่เคยมีอะค่ะไม่เคย
ใช่ครับไม่มี
แสดงว่าเป็นเขาเรียกว่า อ่าลูกน้องสุดที่รัก
ครับ ใช่ครับของเจ้านายใช่
ของเจ้านาย <laughs> ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สาธุ
<laughs> ค่ะ
<laughs>
ถ้าคุณอ้อนอยากเช็คดวงกับอาจารย์ส่วนตัวก็โทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ และสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
คุณอ้อน
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ
ครับ
อาจารย์ก็มีผ้ายันนะคะ มาแจกคุณผู้ชมทางบ้านนะคะก็จะเป็นสีเขียว
เอามาแจก ใช่ครับมาแจกให้ทางบ้าน
แบบนี้นะคะ แล้วก็สีขาวด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ค่ะ ผ้ายันสีแดงนี่คือ
คือพยัญพญายมราชครับเป็นเป็น
ดวงตา ดวงตาพญายมราช
พญายมราชใช่ครับ
แล้วก็มีพ่อกับแม่
เอ่อ
คืออะไรคะ
พ่อแม่สมัยสมัยก่อนจะเห็นคนเขาสักยันต์อยู่ที่ไหล่
อธิบายนิดนึง อ่าฮะ
คำว่าพ่อแม่
ค่ะ
ไอ้ไอ้เลขสามตรงกลางนี่คือตัวของคนทุกคน ครับ เป็นตัวกลางของเป็นคนทุกคนที่อยู่ตรงกลางเลขสามเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็จะมีบุญบุญเก่าก็คือด้านล่างลายยันต์และข้างบนก็จะเป็นบุญ บุญใหม่ๆที่จะทำฝั่งซ้ายก็จะเป็น เอ่อเพื่อนฝูง
อืม
ครับ และอีกฝากหนึ่งก็จะเป็นภรรยา
อื
และบุตร
มค่ะ
อันนี้จะเป็นลายยันต์ที่ถ้าเกิดเราทำความดีแล้วอ่ะ เป็นเหมือนเอาไว้เตือนสติว่าคนเราเกิดมาต้องทำความดี
ค่ะ
พอทำความดีแล้วสิ่งต่างๆโดยเฉพาะพญายมราชก็จะคุ้มครอง โดยไม่ต้องสวดมนต์ครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ยันนี้จะจะเป็นพลังที่ว่าพญายมราชจริงๆแล้วจะเป็นผู้ที่มีเมตตาสูง ครับ
แล้ว เอ่อ นำไปไว้ที่ไหนคะ
เอาเอา ขั้นต้นใส่กระเป๋าครับกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าเดินทาง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ยันอันนี้
กระเป๋าสะพายครับ
ค่ะ ยันอันนี้นะคะ เปิดให้เช่าบูชานะคะ เป็นวัตถุมงคลนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็เป็นพระนะคะ พระ
หลวงปู่ทวดครับ
เอ่อหลวงปู่ทวด แล้วเห็นบอกว่ามีสืบเนื่องเกี่ยวพันอะไรกับพระพุทธโสธรนะคะ
อ๋อที่ที่ตรงจีวรตรงสังคติครับจะมี รูปของพระพุทธโสธรอยู่ด้วยครับ
ค่ะ
เป็นการที่ได้บูชาทั้งพระพุทธ แล้วก็พระสงฆ์ไปด้วยครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นลายยันต์พญายมราช ครับ ใครมีใครได้ไว้นี่จะเกิดความเมตตาจากผู้อื่น
ค่ะ
จะเกิดความร่ำรวยแล้วก็มีโชคลาภเดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยครับ
อื
ผู้ที่เสริมบารมีตัวเองหวังได้ยศได้วาสนาก็จะได้ไปด้วยครับ
ม ค่ะ
ครับ
ก็คือวันนี้นะคะ ก็อาจารย์ก็เปิดเช่าบูชานะคะ วัตถุมงคลค่ะ มีผ้ายันสีแดงนี้นะคะ แล้วก็พระ พระหลวงปู่ทวดนะคะ พญายมราชเหมือนกันนะคะ
ครับ
เซตนี้นะคะ สองชิ้นนะคะ เอ่อ ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ มีเก็บปลายทางตามจริงนะคะ
ครับ
เบอร์ที่ขึ้นนี่เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด แปด หก หก นะคะ แล้วก็มีผ้ายันเอ่อ
ครับ ครับ
ธงชัย พัดโบกเรียกคนนะคะ
พัดโบก ครับ
เอ่อ เอ่อ แถมให้ให้ด้วย
ถ้าถ้าใครได้ไปนี่จะรวยแบบปังๆเลยนะครับ
ค่ะ อืม สำหรับผ้ายันนี้นะคะ กับพระ
ใช่ครับกับพระ
นี้นะคะ
ใช่ครับหลวงปู่ทวดครับ
ชุดนี้เลยนะคะโอ้โหนี่ <laughs> สีเดียวกันเลย
สี่
เพิ่งเห็น
<laughs> อืม
โอ้โหเป๊ะเลย
ครับ
เอ่อ ไม่ได้นัดหมายเลยนะคะโอ้โห
ครับ
มองไม่เห็นเลย อันนี้นะคะ เป็นผ้ายันสีแดงเข้ากับเสื้อของดิฉันเลย
พยัญนี้จะจะอาศัยหลักความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ
เราต้องยืนอยู่บนความเป็นจริงแล้วเราถึงจะได้รู้ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยก้าวเดินไป
ค่ะ
อย่างเราทุกคนมีบารมีเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ก็นะคะ เอ่อ เปิดให้เช่าบูชาได้นะคะ
ครับ
ผ้ายันแล้วก็ เอ่อ หลวงปู่ทวดนะคะเซตนี้นะคะ
หลวงปู่ทวดครับ
ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ที่เบอร์ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้เลยค่ะ ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะ